แล้วไปเที่ยวด้วย
ใช่เปิดหูเปิดตาเพราะว่าพวกเรานั้นถึงวัยแล้วพนักเพื่อนว่า
ไปทำงานแล้วไปเที่ยวด้วย ใช่
คนนี้ว่าเด้
มัน เอาจริงๆมันเราทำงานมาเยอะแล้ว
จริงๆ คือไม่เที่ยวตอนนี้จะเที่ยวตอนไหน
คือใช่ตอนที่มีแรงอยู่
แกเป็นคนนี้เองจะเข็นรถเอารถเข็นน้ำมาหาอาจารย์สองคนที่ขึ้นภูเขาไปเที่ยวยอดภูกระดึงเหรอไม่ใช่ปะ
ถูกต้อง หนูไม่กลัวเพราะว่าอาจารย์มีอะไรไอตัวฉีดตูดอะ
อ๋อมีฟอกกี้ฟอกกี้ฟอกกี้
ฟ็อกซี่ ฟอกซี่อาจารย์ใช้ฟอกกี้ฉีดตูดเลยอะหนูไม่กลัวหนูพกแค่ฟอกกี้อย่างเดียวให้อาจารย์
ฮะ ได้อันนี้เราจะไปเหมือนอะไรนะพี่ยิน คือตลอนไปเรื่อยเหมือนสมมติว่ามีเพลง
ค่ำไหนนอนนั่น
คำไหนนอนนั่น
โปรเจกต์ใหม่เราก็จะแต่งกันไปตามทางมันไปเลย
หยาบหยาบ คำไหนนอนนั่นก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าพวกเราซีกันแค่ไหนนะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วย
โอเค
ออกซอโซ่ดีๆหน่อยเอง
พวกเราซีกัน
สีกันอะไรพวกนี้ออก
ซีกัน
ซีกัน
ทำไมกลัวเข้าใจผิด
อย่าออกเสียงต่ำมากนะสิ ละเสียว้
โอ
นะ
เขาก็อัน
เอาเหรอ
นี้ก็เมียชื่อเหมียวอันนี้ก็เมียชื่อเหมียว
สองเจ๊เหมียวก็จะไปด้วยสองเจ๊เหมียวก็จะไปด้วย
สองใจไม่ได้ไปแค่พวกเราลูกเต้าลูกเต้าก็ไปด้วยทั้งลูกทั้งเต้าไปด้วยหมดอ่ะ
สองเจ๊เหมียว สองเจ๊เหมียว
หอบไปให้หมด
สามครอบครัวเรานะคะก็คือ
ออกไปหมด ครับมี
เรา
หม้อหุงข้าวมีเตามีเขียงมีมีดอิโต้มีดปังตอมีน้ำปลาปลาแดกปลาร้า
มีทุกอย่างยกเว้น
มีเครื่องปรุงต่างๆที่เราจะทำกับข้าวกินตามทางไปด้วย
มีทุกอย่างยกเว้น
มีเต็นท์มี เสื่อที่นอนหมอนมุ้งไปด้วย
ห้องน้ำส่วนตัว
ห้องน้ำส่วนตัว
ก็คือทุ่งนานั่นแหละ
คือ ซื้อโจ๊กวะ
ฮะ
ซื้อโจ๊กวะ
มี
เออเออ
คือเราจะไปเหมือนกับคนพเนจรไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นกันไปนะครับแต่
ใช่ไม่ได้แบบคอยติดตามชีวิตพวกเราแล้วกันไม่ได้อาจจะไม่ได้กินหรูอยู่สบายเหมือนที่ทุกคนคิดนะคะ
บางวันอาจจะมีเห็นพวกเราไปนั่งเล่นกีตาร์ผมกับอาจารย์ยินนั่งเล่นกีตาร์สองคนแล้วมีตั๊กแตนร้องขอทานอยู่ข้างถนน
อุ้ยขอทานนะท่าน
ขอทานนั่
กะจิขอทานอยู่
งร้องเพลงขอทานข้างถนนก็เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ
งั้นหนูไปทำเสื้อค่ะ
แล้วก็บางวันอาจจะเห็นพวกเรานั่งทำเพลงใหม่ๆกันนั่งอัดเพลงกันสดๆใหม่ๆตรงนั้นเลย
บางวันอาจจะเห็นพี่ยีนกับอาจารย์วสุนั่งขี้อยู่ก็ได้นะ
แต่งเพลงใหม่ๆขึ้นมา
ก็
คะ
<laughs> เฮ้ยคนเราต้องขี้
อ้าว
ฮะ
รอสวยแค่ไหนในโลกต้องขี้
มันก็มีหลายขี้
ไห
คนเราต้องขี้
นพูดขี้ใกล้ๆดิ
ขี้
ขี้
ใช่คนเราต้องขี้
ไหนเห็นฟันหน่อย ขี้
ถามหน่อยในโลกเนี่ย ไปเรียกมันเลยใครไม่ขี้
มันก็มีหลายขี้ขี้สงสัยขี้งอนขี้
โอ้ ขี้เหนียว
อิจฉาขี้หลายขี้
ใช่ ใช
คนเรามีห่ลายขี้
ใช่
แต่ที่แน่ๆพวกเรา
เราก็ขี้สามคน
สามคนเราก็ขี้ถูกต้อง
สามคนนะหนึ่งสองสามขี้
โอ้โหเหม็นเลยอะ
ขี้
ขี้ไม่คอควายสระอีไม่เอก
อ๋อโอเคทุกคนฝากติดตามด้วยกับโปรเจกต์ศิษย์สองจาน
เอ้า ศิษย์สองจาน
พเนจร
พเนจรนะคะ
พเนจร
ออนทัวร์
แล้วก็ ฝากติดตาม YouTube พวกเราทั้ง3ช่องด้วยชื่อช่องยังไม่เต็มค่ะยังไม่ได้จัด
ครับ
เดี๋ยวจะบอกในคลิปต่อไปว่าชื่อช่องอะไรคือตอนนี้เราพิมพ์ชื่อช่องอะไรไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนทีหลังตอนนี้คิดอยู่อันนี้กำลังคิดขอเวลาคิด2วันส่วนของแตนก็ในเมื่อทุกคนเปลี่ยนฉันจะอยู่เหรอฉันก็เปลี่ยนเด้ เดี๋ยวเจอกันกับโปรเจกต์นี้ศิษย์สองจานพเนจ
สองจานพเนจ
ร
เจอกันครับ
ร
โอเค